สบายดีพี่น้องมนีพบกับพกิตาสเนีคือเก้าเนาะพี่น้องมนีกับประาอุจ้าพทุกคนมาอย่ไหอยู่ยยนาเห็นบ่กวแต่ลังจากที่เมื่อยกับเวียกับงานสมือพี่น้องเขาออกเขาออกเขาออก,ออกเตะห้องไฟฟ้าตื่นเสาไปเตะเสาจํำแรงเสาจํำแรงติดต่อกันไล่มือแล้วพี่น้องไล่ทิ์แล้วก็เลยว่ามนีไดโอการเป็นมือพักเวียก,กเลยพาพี่น้องมา เที่ยวชมให้ชมหน้านอนเ,อเด้อตอนนี้เขาหน้ากำลังกำลังมานหน้าน่ะพอดีมันพลระดูการใส่เบ็ดพี่น้องใส่เบ็ดใส่สอนใส่ไซส์ว้หน้าน่ะบัวทางบานพี่น้องหันเขาทอดท่วงเหรอเห็นบ่พี่น้องอาทางนั้นเป็นหน้าเขาเขา,เขามันทออห่วงแล้วเห็นบ่พี่น้องนี่หงเขาแล้วนี่นีหงเขาแล้วเริ่มทออหมดแล้วรนะ่ะแต่ว่าทางนี้ยังเขายังบออบอกเถอะบอออกห้วเถอะเขาปุก๊ก เขาปลูกก่อนแต่มันเป็นเขาดอเนี่ยนะอันนี้เป็นเขาอายบ่อันนี่เดีจังไรกระทอดแล้วสอนกันตัวนี้เบื้งดูหลุนเบื้งหลุนเบื้งหลุนวันนี้เนี่ยสอนนะเอาใส่เบ็ดไว้แล้วก็มาย่มสอนย่มสอนถั่วโอ้เดี๋ยวจะปูพี่น้องบี้พาถัา่วปูเต็มปูเต็มสอนอันเนี้ยนี่โอ้ตายตาย

ดูดูพี่น้องแท่งแท่งนี่ดินี่ดินี่ดิเบิ่งโอ้เด็กปูพี่น้องนี่โอ้แล้ววัดพี่น้องเไยเด็กปูเจ้าตัวนี่พี่น้องมันเสียตัวนี่แหละโอ้คันป้าเขาเนี่ก็ปูแดงมั่อไลรเนี่ยไปเดี๋ยวเอาปูกันพี่น้อง ี่น้องเดี๋ยวเราเอาปูกันดิกชุม,มาดิกดิกดิกชุม,มาไปเนาะผ่านหน่อยเดี่ยก็มานั่มให้บริเนี่ยขี่าขานอย่ากลับเฮือนหรอกข้างอีกไปไปไปยามสองไปทางนั้นไปเออไปเออน่าอย่ากลับๆๆๆนนหัวเงินผ่านหน่อยเนี่ยให้พนมานเลแล่นนั่มแล่นนั่มหรอข้างอย่ากลับขี่ขาน,น,นอยกกู่ซั้นนี้นะเงียยไรอย่งนี้นี่นี่อย่าก,กลับหรอดิกมาพี่มาพี่มาพี่มา เล่นมาใครกลับเหรอพี่น้องขี้นี่เจ้านี่ก็หลักปลายนึงอยู่งมีเสียเดี๋ยวเอินมันมาตลอดเลยนี่หงอกง่ามันมึงไม่เสียมึงไปลงทางม่านมันห้ามาแข็งแรงนี่ไปลุนบังมาลุนบังพี่น้องเออนี่นี่ตึงเอ๊ะเหี่ยวเกิ๊นพี่น้องแล้วนี่โอ้จะหนีปากจะหนีมันไม่ยู้พี่น้องเนาะปูทึบมันก็ออกป้า

ไม่ถูกไม่ถูกเฮ้วเหวนี่มอสล่างนี้แล้วเดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวหอนยามล,ามาล,มาลม่างนี้เพื่ันพี่น้องมาลุนกันมาลุนกันโอ้คือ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 ปูไอ้พี่น้องวับแม่เด้เถอ้เดะเถอปูเดะเถอปูกับห้อยพี่น้องมึงนี่เออแล้ววับ เดี๋ยวต้นงช่วยเขามาใส่เบ็ดดีกว่าหน่องพี่พาพี่น้องมาย่างเบ็ดเบึงขับเจ้าพี่ชาป้าไหวเราต้นงช่วยขับเจ้าพี่พานทุกคนมาย่าเบังหน่อยเดี๋ยวจะปูพี่น้องมือนี้ยพี่พาพี่น้องมาย่างเบ็ดต่อไปไปเบ่งกันเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปไปย่างเบ็ดแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เรียบร้อยนี่ไงนี่ไงพี่น้องนี่ไงนี่ไงนี่ไงนไงเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยีมเมเยมเยเย,ย,ยโอ้ขักไล่ขักล่ยปดกนะพี่น้องนี่ติงติงตงมานมพี่น้องมานีาน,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 นะย,ยอดยอดครับพี่น้องโอ้ไปเลยเดี๋ยวเขาไปตาม หอบไซร์ไลลังอยู่มันนี่พี่น้องเต็มเลกม็กแฮกแมนพี่น้องโยปดหรอหอกไปเอาเงนก่อนต้องระวังต้องระวังไปลูกน้ำพี่น้องโอ้ย,อย่างไหนเดียวยูุดเต็มเลกม็กแฮกแมนพี่น้องไป

ป้หา,ปปหาหนบ่อยไลยไปไปหอยกอาพี่นนอนหอยกอาพี่นนอนไอ้พี่น้อ,อนพี่น้อนอุ๊บอุ๊บนี่นี่อีกเต็มหนึ่งแล้วอีกเต็มหนึ่งแล้วป้ามีมันนี่ป้าน้ำเดี๋ยวผมเปนป้าปิกลือง โอ้ปานี่อยู่นาเนาะปานี่ะพี่โตเลยซ้เต็มเลยพี่เนาะซ้เต็มแล้วนี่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 เบิโอ้ยนี่นี่นีนี่ปะดุกเบิร์อยู่ไหนนี่ดุนี่นี่นี่ปะดุแท่ปดุสองโตลยครับอันดังแฟรงมอคนเดี๋ยวให้ต้มสมสูตรบานๆเอาเตมบางนาออกมา ยั่หัวขินไข่หัวสีไข่แล้วก็หอมบัวหอมเทียมใส่เกลือไปน,นัวแล้วก็แล้วเนาะแล้วก็มาเป็นซุกมาแล้วก็บางน้าบีบใส่แล้วก็กินเรียบร้อยทำนี้แหละพี่น้อง บม่นี้พี่น้นองเดี๋ยวเราเอาปลาใส่ก่อนเนาะตอนนี้เากินอยู่ไหนอยู่น้าไื้อตุ่มแต่ปลาปูกับหอยนี่กินก่อนป้ายตุมต่มแตะปลาคอนี่ปลาคอหน่อยซองซองตัวนี่กับปลาขาวกับปลาเค็งนี่แล้วก็แล้วปลาดุกเอาไปไปต่อนดูพี่นอ้องไปกินให้ลูกก,ลลกินใส่ลงไปเลยนี่ปูนี่ก็ใส่ลงไป นีนนนห่ห้อยเด่นีห้อยก็ใส่ลงไปบ่นี่ปลาเค็งเดแล้วก็มีปลาข้าวอันนี้เดนองใส่ลงไปเลยนี่ปูนี่ก็ใส่ลงไปนี่ห้อยเด่นีห้อยก็ใส่ลงไปบ่นี่ปลาเค็งเดแล้วก็มีปลาข้าวอันนี้เดนองต้มเส้นนี่แหละ ไปตัวน,นีนียาไปเบิงกันมันกำลังซุกเล้วบเหนียาไปปดหมอก่ันไปปดหมอก่อนันพี่น้องมันซุกแล้วเฮ้ย <c oughs> มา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 พี่น้องกินน้ำกันมา หอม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 พี่น้องหอมโอ้คักคักมาพี่น้องกินหอมกันเด้อนี่เห็นบก่กนะพี่น้องกินหอมกันเด้อโอ้ยนี่โอ้คักคัก เวลานี้นี่กินยังกับไดนพี่น,อนอ้องกินเขากับเกลือกับไดนเวลานี้นะหิวสุดยอดประมาณอ่าสองโมงแหละเอามายามเบ็ดตอนออกมายามเบ็ดสิบเอ็ดโมงครึง่งตอนนี้เอามะหิวแห้งพี่น้องมือสั้นแล้วไม่มือมือสั้นแล้วสดมงกลชิมมงคลพี่น้องโอ้หอมคัะโอ้หักสุดยอดพี่น้อง

มาพี่น้องมาหนินี่ปูน่ะพี่น้องเห็นบอ้ oh. สดุำหนำโอน เป็นเนื่อเนี่ยกินข้าวแซ่บเนรอมันก่ายโมงขี้นหรออืมเป็นอ่ะปูนี่คักปูหน้ามันยำนี่ยำเขาน้ำมันมันหรอไอ้ปูมันจะมันมันไหมพี่น้องอืมอืมกต็มมา แก้เวเพชรปนเนาะข้ามเหมืนที่ไหะนซะอืมขักอืมขักขักปูน่าต้นนึ่งพี่น่อง ยำเจ้าม้มยคิดปนใช่อืมย่ยเยีอืมมาไปยำมถอะก่อนเนาะ

ขมข้อยง่ายใช่ลหจ้ำงแค่แค่นี่ชีเด็ดน่อยปลาขอน้อยปลาขอน้อยนี่อืม หอมมาสดสดนวอนวล่งอกตัเจาใช่ไหมอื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 มขงแทนมนเนี่ยชิ้นสีมันเหอน่บอันนี้บป็ิ่นเด็ดขาดอันนี้นะเมาอเนี่ย อ,ม,อ,ม,อม,มาคนเดียวพี่น่องเลยมาเห็ดคนเดียวกินคนเดียวคักพี่น่องสึงงานไมได้ใครมางานเหม่ข,ข้าวขาเวียกคักเสร็จลข,ข้าวข้าวหนุหน่มครับกปลาคอน Long tang ghê? Mother Kim loa. Men đi tang ghê đẹp nhau. Hm. Tông đấy bún lạy. Bún lòng ngạc nhiên. Hm. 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 คลิปนี้มิวยังไงพี่น้องถ้ามักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกด,ด,องดติดตามเด้อเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะข้าพเจ้าสัญญาว่ขาข้าพเจ้าใชพัฒนาคลิปข้าพเจ้าให้มันออกมาดีที่สุดพี่น้องตอนนี้มันยังขาดตกบกพ่องอไล่อย่างไรแนวตอนนี้ที่สมใดเด้อบาว่ากันพี่น้องอ่มือไหมพี่น้องบาว่ากัน บ่ยองไล่ซ้ำหนีแหละคลิปนี้ครักพี่น้องเยี่ยมขอบใจทุกคนเด้อที่เขามาติดตามพี่น้องล้วก็ฮับส้มได้ต้น,นจนจบคลิปอืู่แบใจพี่น้องเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง